เอ้ย
ไปไปมามา
สู้นะลูก
แม่ไปไปมามา
เอาแล้วไง เอาแล้วเว้ย
มีแฟนใหม่
จริงทุกอย่าง จริงครับ จริงครับ มันมีสติตอบเลย
ไม่ใช่จริงครับทุกอย่าง
ตบให้
ง่วงนอนละจริงทุกอย่าง
การร้องเพลง หน้าตาไม่ดี
ไม่ได้
จริงไหมคะว่าอัปเดตได้ทีละอย่าง ถ้าอัปเดตทวิตเตอร์จะไม่เข้าเฟซบุ๊กถ้าเข้าเฟซบุ๊กจะไม่เข้าทวิตเตอร์
ไม่ ความสามารถทางเทคโนโลยีจำกัด
จริงไหมคะไปเติมรหัสได้ทีละอย่างเดียวเท่านั้น
มันเป็นนักร้องแกรมมี่ รายการ
เอาแล้วเว้ย
แดมเบอร์ยู โมเดลของมันคือการขายแผ่น
เอาแหวนวาง ต้อง
ก็ดังก็ดังไม่นานไงดังไอ้นู่นแล้วมันดัง
ใส่นี่เข้าไปแล้วแบวเลย อะไร
หน้าตาหล่อเลย หน้าตาหล่อแค่นี้ก็หมดทีหน้าตา
ตัดนิ้วมาประมูล ตัดนิ้วมาประมูล
ไอ้นั่นมันไม่ได้อยู่ในสังกัดไหนเลย สตาร์ไม่ได้อยู่ในแกรมมี่เลย มันเป็นรายการของ
เปียกผมอยู่
กิติกรเพนโลเป็นเจ้าของตั้งขึ้นมาเองประกวด หา ชายมาเต้น กล่าวว่าถ้าเกิดชนะจะส่งในแกรมมี่ก็คือมันไม่ได้ร้องเพลงอะไรเลย ไม่ได้ร้องเพลงแล้วใครก็จะให้มันมาเป็นนักร้อง ไม่ก็คือมันร้องในรายการจริง แต่เวลาเขาส่งมาเขาไม่ได้ส่งมันจะส่งเทป demo เข้ามาที่แกรมมี่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นนักร้อง มันจะไปเป็นบอยถกลเกียรติมันก็ไม่รับ ไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อน มันก็ไม่ได้มีเทปที่จะไปเอา เดอะสตาร์เป็นของบอยเขาแต่ นั่นมันคนธรรมดาจัดขึ้นมาเอง
อุ้ยทำผมตรง
ไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงอะไรเลยเจ้าของโทนี่ซิงกิ้งอ่ะ
โอ้ยมองกล้อง อย่าไปยืนเทียบ